ถ่ายยัง
นะ
สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 2:40 กว่านาทีนะครับ นัดเจ้าสาวตี 3 ครึ่งนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็แวะที่ปตทนะครับ ปั๊มน้ำมัน แล้วก็สิเดินทางต่อนะครับ เฮาสิไปที่บ้านเสี่ยงเหียน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ ไปแต่งเจ้าสาวนะครับ เจ้าสาวพิธีเช้านะครับ วันนี้ <coughs> เป็นทางร้านของครูบีทนะครับ ร้านใบไหมเวดดิ้งจ้างภูมิใจไปแต่งหน้าเจ้าสาวนะครับ วันนี้ก็ดูแลมีเจ้าสาวเจ้าบ่าวแล้วก็เพื่อนเจ้าสาวสองคนนะครับ พี่น้อง วันนี้มีผู้ดูแลมานำนะครับ เราก็จะเดินทางต่อเลยนะครับ พี่น้อง ให้มันครบ 8 นาทีนะ ถ่ายไปเรื่อยๆเลย เฮาก็สิเดินทางต่อนะครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่ที่ปั๊มน้ำมัน แวะซื้อน้ำดื่มนะครับ เอากระสิบไปต่อ ประมาณห่างจากบ้านภูมิใจประมาณ 40 กว่ากิโลนะครับ ห่างคลิปโดนแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยได้อัดคลิปลงกัน YouTube จ้าเทียก็เลยมาอัดคลิปให้พี่น้อง ได้หายคิดถึงนะครับ เงียบทิเงียบไปบ่แม่นหยังเด้พี่น้องเฮ็ดงานอยู่เด้อบ่แม่นว่าบ่นั่นช่วงนี้ภูมิใจรับแต่งหน้าฟรีแลนซ์นะครับกี่นาทีแล้ว ดูตรงหัวมุมหัวแดงๆ 2 นาที ให้มันครบ 8 นาที เมื่อกล่องหัดไหมพี่น้อง <laughs> ตอนนี้เราก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่มหาสารคามนะครับ ผู้ใดสนใจติดต่องานเด้อพี่น้องเด้อ ติดต่อทางเพจ Facebook นะครับ ภูมิใจช่างแต่งหน้านะครับ ทางเพจก็สิเป็นภูมิใจช่างแต่งหน้าแฟนเพจนะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจติดต่อการติดต่องาน รับแต่งหน้าเจ้าบ่าวเจ้าสาว รับแต่งหน้าทั่วไป แล้วก็รับงานฟรีแลนซ์นะครับ แล้วก็รับจัดงานแต่งจัดดอกไม้ครบวงจรนะครับพี่น้อง สามารถติดต่อได้นะครับ สิมีช่องทางการติดต่อตอนนี้ก็สิมีอยู่ 3 ช่องทางนะครับ ช่องทางที่ 1 ก็คือ Facebook ภูมิใจช่างแต่งหน้านะครับ แล้วกับเพจที่ 1 ก็คือเพจภูมิใจพันธลิตแฟนเพจ แล้วก็เพจช่างแต่งหน้าเพจนะครับ แล้วก็ทางช่อง YouTube ชื่อช่องภูมิใจ Official นะครับพี่น้อง สนใจติดต่อการติดต่องานพี่น้องกับ inbox มาได้เลยนะครับ สอบถามราคาสอบถามรายละเอียดได้นะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เดินทาง เอาเข้าเจ้าสิเฮ็ดงานนี้
บุญพระเจ้า
กี่นาทีแล้ว ดูตรงนี้นะตรงแดงๆตรงอัน04ใช่ไหมนะ 04 4 นาทีแล้วให้มันครบ8 นาทีนะครับพี่น้อง ก็สิถ่ายไปเรื่อยๆอย่างซี่ล่ะ เมื่อคืนนี่หมอลำเพชรลำเพลินไลฟ์สด ชมไลฟ์สดเยอะไหมเมื่อคืนนี้ ศิลปินเครื่องออดิชั่นไม่กะหลายเนาะเพชรลำเพลินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงกะไลฟ์สดชมฟรีนะครับพี่น้องเมื่อคืนนี้ภูมิใจได้เข้าไปดูอยู่ เดี๋ยวถึงบ้านเจ้าสาวจะถ่ายบรรยากาศเบื้องหลังให้ดูนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางอยู่พี่น้องมื้อนี้เจ้าสาวผมสีทอง เจ้าสาวสายฝอนะครับวันนี้ แต่ว่าขอลูกหวานๆภูมิใจก็จะจัดให้นะครับ เดินทางนะครับพี่น้องสิมืดจักหน่อยเด้อเพราะว่าอยู่ในรถมันมืด 6 นาทีหรือยัง
6แล้ว
อีก2 นาที ตอนนี้สิประมาณตี 3แล้วล่ะพี่น้องเพราะว่านัดเจ้าสาว <coughs> นัดเจ้าสาวประมาณตี 3:30นะครับ จะเตรียมความพร้อมเตรียมอุปกรณ์แล้วก็สิเริ่มแต่งเลย เพราะว่าวันนี้ภูมิใจ ทั้งแต่งหน้าทำผมคนเดียวนะคะบ่ได้มีช่างผมมานำมื้อนี้เพราะว่า มีแค่คู่เดียว แปดยัง
กำลัง
พี่น้องบัดนี้ก็สิปิดคลิปนะครับ เจอกันที่บ้านเจ้าสาวนะครับ พี่น้อง พ้อกันอยู่ที่บ้านเจ้าสาวนะครับ เดี๋ยวภูมิใจจะอัดคลิปเบื้องหลังให้ดูนะครับฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อ ฝากเพจฝาก Facebook ด้วยนะครับ ติดต่องานก็ inbox เข้ามาเลยนะครับ พี่น้อง พ่อพ่อแม่แม่ FC ทั้งหลาย ติดต่อการติดต่องาน ทักหาภูมิใจเลยนะครับ
เดี๋ยว8ก่อน